อัปเดต อัปเดตหม่อน mulberry พันธุ์สายพันธุ์เชียงใหม่ เอ่อ อัปเดตเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบสาม January อ่า หม่อน mulberry เอ่อ ตอนนี้อากาศหนาวกำลังใกล้ใกล้จะสุก เอ่อ นอกจากใกล้จะสุกแล้ว หม่อนต้นนี้ยังไล่รุ่น ไล่รุ่นหมายความว่า ชุดหนึ่งจะสุก ชุดหนึ่งกำลังจะแก่ อีกชุดหนึ่งกำลังออกดอก ก็หมายความว่าถ้าดูแลดีๆ ก็ได้กินไล่ ไล่ในระยะเวลาหลายเดือน ตอนนี้ก็ลูกที่มันไกลมือก็ร่วง มีลูกดำร่วงหล่นอยู่ใต้ต้นพอประมาณ ก็จริงๆแล้วสรรพคุณใน วิกิพีเดียเนี่ยมีสรรพคุณมาก ใบใบของหม่อนเนี่ยใช้ทำชาต้านอนุมูลอิสระแก้ไข้แก้หวัด ผลเป็นยาเย็น แก้ธาตุไม่ปกติ บรรเทาอาการกระหายน้ำ แก้โรคปวดข้อ บำรุงไต แก้หืด แก้หอบได้ สรรพคุณในวิกิพีเดียมีมากกว่านี้ วันหลังจะทยอยมาเล่าให้ฟัง วันนี้ได้ลูกหม่อนสุกจาก อืม บ้านเพื่อน สุกเขาเก็บ เก็บชนิดดำปี เก็บชนิดดำปีเสร็จ ก็จัดทำน้ำหม่อนได้ ก็อร่อยมาก เป็นหม่อนสายพันธุ์เชียงใหม่ มีรสหวาน อ่า มากกว่ารสเปรี้ยว มีรสเปรี้ยวเล็กน้อย ก็เป็นอร่อยชื่นใจมาก คือที่ตั้งใจปลูกหม่อนก็คือเขาไม่ค่อยมีโรคและแมลงไม่ต้องการการดูแลและเอาใจใส่มาก เอ่อ ยัง ยังไม่เป็นที่รู้จัก ยัง คนยังไม่ค่อยรู้จัก คนยังไม่รู้ว่าหม่อนมีคุณค่ามีสรรพคุณมาก ใบ ใบเนี่ยใส่ ใส่ต้มไก่ ใส่ต้มไก่ต้มยำกินได้ แล้วใบอ่อนยอดอ่อนจริงๆ เอามาหั่นฝอยใส่ไข่เจียวได้ กินเป็นผักสดได้ แล้วใบสดก็เอามาปั่นคั้นน้ำ เป็นน้ำคลอโรฟิลล์อย่างดีได้ ก็อยู่ที่บ้านก็มาปั่นกิน ปั่นเป็นน้ำคลอโรฟิลล์กินเกือบทุกวันผสมกับพืชผักตัวอื่น ก็มีสรรพคุณทางยาดี เอ่อ เรื่องของเรื่องก็คือนายแพทย์บุญชัย เอ่อ คนดังใน ในโลกโซเชียลเนาะ ท่านเป็นนายแพทย์ระดับผอ.โรงพยาบาล ท่านก็ปั่น ปั่นน้ำผักกิน แล้วสุขภาพท่านก็แข็งแรง ท่านก็ดูแลตัวอื่นทางอื่นด้วย เราก็เลยตั้งบัญญัติว่าเรากับแม่จะตั้งปั่นน้ำผักกินก็ได้ต้น ต้นหม่อนนี่แหละ ใบหม่อนนี่แหละที่มาเป็นหนึ่งในจำนวนผักสดที่เราได้ปั่นกินทุกวัน จากที่เอา ใบหม่อนสดและใบผักอื่นที่เราปลูกเองมาปั่นกินทุกวันสดใหม่ทุกเช้า ก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น คล้ายๆกับที่คุณหมอท่าน เอ่อ เล่าให้ฟังในในช่อง YouTube ของท่าน ก็พออ่านแล้วสาระสำคัญก็คือพยายามปั่นกินทุกเช้า ปั่นและกินก่อนอาหารอื่นทุกเช้า ทำไมต้องกินก่อนอาหารอื่น เราปั่นเราใส่น้ำผึ้งเล็กน้อย เพื่อให้พอมีรสชาติ เอ่ออาจจะเติมมะนาวหรือผลไม้รสเปรี้ยวรสอื่นเล็กน้อย เพื่อพอให้มีรสชาติ เอ่อเพื่อสุขภาพ แล้วก็ไม่ได้เน้นให้มันอร่อยมากมาย แต่เน้นว่ากินตัวเนี้ยกินอาหารเป็นยา ทำไมต้องกินก่อนอาหารอื่นทุกเช้า เพราะว่ามันไม่ค่อยอร่อยมาก มันก็ต้องตั้งใจกินให้ได้ก่อนอาหารอื่น เพราะว่าถ้ากินอาหารอื่นอร่อย อิ่มเต็มที่แล้วมันจะไม่อยากกินน้ำผักปั่น ก็ต้องตั้งบัญญัติไว้ คิดถึงพระเอกหนังที่เขาต้องกินน้ำผักปั่นเนาะ พระเอกหนังคนดังที่ต้องกินน้ำผักปั่นทุกวันเหมือนกัน ก็อาหารกินยา กินอาหารให้เป็นยา ดีกว่ากินยาเป็นอาหาร เอ่อ ผักธรรมชาติดีมีประโยชน์ เอ่อ ปลูกเองกินเองอร่อยเองมีประโยชน์เอง